ถึงแม้ว่า Leapmotor ซี สิบ กระแสอาจจะไม่ค่อยดี เพราะกระแสของแบรนด์อื่นมันกลบหมด แต่ก็ไม่ยอมแพ้ก็จะส่ง B สิบ หรือ B สิบ อีกรอบ มาดูกันว่าทั้ง สาม รุ่นย่อยต่างกันตรงไหน เริ่มจากรุ่นสไตล์กันก่อน อยากรู้ใช่ไหมว่ามันเพิ่มอะไรจากรุ่น Life ที่เป็นตัวถูกสุดกันบ้าง เริ่มจากกระจกมองข้างกันก่อน ที่จะมีการติดตั้งไล่ฝ้าเพิ่มเข้ามา แม้หน้าหนาวบ้านเราจะไม่ extreme เท่ากับประเทศจีน แต่อย่างน้อยเวลาขับรถตอนฝนตกนั้นก็เกิดฝ้าได้เช่นกัน แต่ถ้ามองกระจกข้างไม่เห็น ถึงแม้ว่าจะมี blind spot แต่ก็ขับรถลำบากเหมือนกัน ดังนั้นจึงต้องมีการติดตั้งไล่ฝ้าเพิ่มเข้ามาทำให้มองเห็นรถคันข้างๆได้ง่ายขึ้น กับอีกจุดหนึ่งอยู่ที่ขุมพลังนั่นเอง แน่นอนว่าทุกรุ่นจะมาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าด้านหลัง ที่มีกำลังสูงสุด สองร้อยสิบแปด แรงม้า แรงบิด สองร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร รองรับการชาร์จปกติ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ เพียงแต่ว่ารุ่นเริ่มต้นก็จะมีแบตเตอรี่ความจุเพียงแค่ ห้าสิบสอง กิโลวัตต์ชั่วโมงเท่านั้น ส่งผลให้การชาร์จไวอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลวัตต์ วิ่งได้ไกลสุด สี่ร้อยสี่สิบสอง กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี แต่ถ้าเป็นรุ่นสไตล์แบตเตอรี่ก็จะใหญ่ขึ้นเป็น หกสิบเจ็ดจุดหนึ่ง กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งได้ไกลสุด ห้าร้อยสิบหก กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี และแน่นอนว่าการชาร์จไวจะเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งร้อยสี่สิบ เป็น หนึ่งร้อยหกสิบแปด กิโลวัตต์ ว่ากันง่ายๆ รุ่นสไตล์นั่นก็คือเวอร์ชัน Long Range ของรุ่น Life ที่มีกระจกมองข้างเสริมไล่ฝ้าแค่นั้นเลย แน่นอนว่าถ้าตัวแบตเตอรี่มาเป็นแบบ Long Range แล้ว ยังไงก็จะมีรุ่นท็อปสุดที่ให้ออปชั่นมากกว่า มาดูกันว่าตัวดีไซน์เพิ่มอะไรจากรุ่นสไตล์กันบ้าง แน่นอนว่าตัวแบตใหญ่ก็จะมาพร้อมกับกระจกมองข้างที่สามารถไล่ฝ้าได้ แต่ถ้าเป็นตัวท็อปก็สามารถสั่งพับได้จากในรถเลย อีกทั้งยังสามารถล็อกรถปุ๊บพับทันทีอีกด้วย เรียกได้ว่าออปชันนี้จะเน้นใช้งานในเมืองเป็นหลัก เพราะว่าพื้นที่จอดรถนั้น โอกาสได้พื้นที่กว้างๆมันน้อยกว่านอกเมืองจริงไหมล่ะ แม้ว่าไฟท้ายจะมาเป็นแบบ แอล อี ดี ทุกรุ่น แต่สำหรับรุ่นท็อปนั้นจะมาเต็มกว่า เพราะตัวไฟหรี่ก็จะมาเป็นแบบ แอล อี ดี แต่จะว่าไปแล้วดีไซน์นั้นก็จะไม่หนีไปกว่ากันเนาะ เราดูคันจริงอีกทีนึงก็ดีกว่า จุดต่อมาอยู่ที่กระจกตอนหลังที่มาเป็นแบบ privacy glass ซึ่งจะมีความทึบกว่ากระจกหน้าอย่างชัดเจน โดยจะมีข้อดีในเรื่องของความเป็นส่วนตัวของผู้โดยสารตอนหลัง ตลอดจนที่เก็บสัมภาระนั้น ตลอดจนห้องเก็บสัมภาระที่อาจจะไม่ได้มองกันได้ง่ายๆ ทั้งสามารถกรองแดดกรองแสงได้ โดยไม่ต้องติดฟิล์มเพิ่มแต่อย่างใด ยกเว้นแต่ว่าถ้าคุณอยากได้ประสิทธิภาพที่สูงกว่านั้นนั่นเองมาดูที่ประตูหลังกันต่อ ในรุ่นท็อปสุดจะสามารถเปิดปิดด้วยไฟฟ้า แม้จะไม่มีฟังก์ชันเตะเปิด แต่อย่างน้อยก็ช่วยอำนวยความสะดวกในการขนของได้ระดับหนึ่ง ส่วนรุ่นที่เหลือสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้ในภายหลัง และที่สำคัญอาจจะมีฟังก์ชันเตะเปิดเพิ่มมาก็เป็นได้ ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละเจ้าจะให้อะไรบ้าง แน่นอนว่าตัว B สิบ ก็จะมาพร้อมกับภายในสีเข้มที่ดูเคร่งขรึม และทำความสะอาดง่าย แต่ถ้าใครอยากได้สไตล์ unique และดูหรูหราแล้วก็จะมีเวอร์ชันสีสว่างมาให้ ซึ่งสงวนให้กับรุ่นนี้เท่านั้น ออปชั่นต่อมาแน่นอนว่าฤดูฝนที่ปัดน้ำฝนจะใช้กัน บ่อยที่สุด แต่จะดีไหม ถ้าที่ปัดน้ำฝนนั้นสามารถทำงานเองได้ เพราะรุ่นท็อปก็จะมาพร้อมกับที่ปัดน้ำฝนออโต้ ตรงบริเวณใกล้ๆกล้อง เอ ดี เอ เอ เอส ก็จะมีเซ็นเซอร์สำหรับวัดน้ำฝน พอฝนตกตรงนี้ปุ๊บ ก็จะปัดให้เลยอัตโนมัติ ขอบอกเลยว่าในราคาย่านเดียวกัน บางรุ่นยังไม่ให้เลยซะด้วยซ้ำ มาที่แดชบอร์ดกันบ้าง เห็นได้ชัดเลยว่าไฟ Ambient Light เขาจัดมาให้ที่กรอบช่องแอร์ครับ แถมสามารถปรับได้ถึง หกสิบสี่ สีอีกด้วย แต่จะว่าไปแล้วส่วนที่ปล่อยแสงนั้นจะมีเพียงแค่กรอบแอร์เท่านั้น เพราะที่เหลือนั้นก็จะเป็นแบบปกติไม่มีอะไร ถ้าเกิดใครอยากได้ช่องแอร์ที่มันดูสว่างๆแล้วก็รุ่นท็อปสุดน่าจะตอบโจทย์ได้อยู่บ้างนะ แม้เครื่องเสียงจะได้จอขนาด สิบสี่จุดหก นิ้วเท่ากัน แต่สำหรับรุ่นท็อปก็จะได้ลำโพงมากกว่ารุ่นอื่นถึง หนึ่ง เท่า นั่นก็คือจาก หก เป็น สิบสอง ตัวนั่นเอง แม้จะไม่ได้แปะแบรนด์แบบโจ่งแจ้งว่าใช้ของอะไร แต่อาจจะมีการปรับจูนเสียงให้ดีกว่ารุ่นปกติ ซึ่งดีหรือไม่นั้นคุณต้องลองไปฟังเองครับ มาถึงเบาะนั่งในรุ่นเริ่มต้นกับตัวรองก็จะมาพร้อมกับเบาะผ้าที่มีความนุ่มน่าสัมผัส แต่ในขณะเดียวกันรุ่นท็อปก็จะมาพร้อมกับเบาะหนังที่ดูเหมือนว่าจะกัดลายให้มันดูสวยงามขึ้น ยังไม่พอครับ ยังมีการเพิ่มฟังก์ชันปรับไฟฟ้าและปรับอุณหภูมิมาให้อีกต่างหาก เรียกได้ว่าแค่เปลี่ยนวัสดุเบาะนั่งก็จะได้ฟังก์ชันเพิ่มเข้ามาตามยุคตามสมัยนั่นเอง สำหรับราคาจำหน่ายก็จะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นแปดพัน จนถึง เจ็ดแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท แต่ถ้าเกิดใครจอง หนึ่งพัน คันแรกก็จะลดไปอีก หนึ่งหมื่น บาท ส่วนใครสนใจรถรุ่นนี้ก็ไปดูได้ที่โชว์รูม Leapmotor ทั่วประเทศ ส่วนความคืบหน้าเพิ่มเติม ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาคุยกันใหม่ครับ